จากพระราชดำรัสของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงแฝงไว้ด้วยความห่วงใยต่ออำเภออมก๋อย และทรงขอให้ทุกภาคส่วนได้ช่วยกันพัฒนาอำเภออมก๋อย ในประโยคที่ว่า อมก๋อยในปัจจุบันไม่แตกต่างจากเมื่อ 30 ปีที่แล้ว คือจุดเริ่มต้นของแรงบันดาลใจ ซึ่งนายอำเภอชุติเดชมีจันทร์ได้นำมายึดถือ เพื่อที่จะพัฒนาอำเภออมก๋อยให้มีความเจริญทัดเทียมกับอำเภออื่นในภูมิภาค รวมถึงแนวคิดของนายชวน สิรินันพร อธิบดีกรมการปกครองที่ว่านายอำเภอก็ต้องบูรณาการกำลังที่มีอยู่ทุกภาคส่วนช่วยกันทำงาน โดยยึดเอาพี่น้องประชาชนเป็นที่ตั้ง ขอให้คิดว่าชาวบ้านจะได้ประโยชน์อะไรจากนายอำเภอ แทนที่คิดว่าตนจะได้ประโยชน์อะไรจากการเป็นนายอำเภอ ได้เป็นสิ่งที่นายอำเภอชุติเดชมีจันทร์ใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ อำเภออมก๋อยนั้นตั้งอยู่ใต้สุดของจังหวัดเชียงใหม่ อยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 1,000 เมตร ห่างจากจังหวัดเชียงใหม่ 179 กิโลเมตร และห่างจากกรุงเทพมหานคร 845 กิโลเมตร อมก๋อยมีพื้นที่ประมาณ 2,100 ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ 1,300,000 ไร่ ภูมิประเทศของอำเภอเป็นภูเขาสลับซับซ้อน แบ่งได้เป็นเขตภูเขาสูงประมาณ80% ของพื้นที่ ส่วนที่เหลือเป็นภูเขาเตี้ย พื้นที่ทั้งหมดของอำเภออมก๋อยตั้งอยู่ในเขตอุทยานและป่าสงวน การปกครองแบ่งออกเป็น 6 ตำบล 95 หมู่บ้าน ราชการส่วนท้องถิ่นประกอบด้วย 1 เทศบาลตำบล 6 องค์การบริหารส่วนตำบล ประชาชนของอำเภออมก๋อยเป็นชาวไทยภูเขา เผ่ากะเหรี่ยง มูเซอร์ และเผ่าม้งถึง91% โดยมีชาวไทยพื้นราบเพียงจำนวน9%ปัญหาที่พบส่วนใหญ่ในอำเภออมก๋อย คือปัญหาด้านการคมนาคม การขาดแคลนน้ำ ความห่างไกลในการติดต่อหน่วยงานราชการ ปัญหาการบุกรุกพื้นที่ป่าไม้ และปัญหายาเสพติด โดยเฉพาะอุปสรรคด้านการคมนาคม ทำให้การเดินทางเข้าไปแก้ปัญหา ช่วยเหลือในแต่ละพื้นที่ของอำเภออมก๋อย เป็นไปด้วยความยากลำบากและใช้เวลานาน นายชุติเดชมีจันทร์ได้ดำรงตำแหน่งนายอำเภออมก๋อย ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2554 จนถึงปัจจุบัน ตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งนายอำเภออมก๋อย นายอำเภอชุติเดชได้มุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาในพื้นที่ บริหารงานภายใต้ภาวะอันจำกัด ทั้งด้านกำลังคน เงิน และวัสดุอุปกรณ์ ทั้งนี้ได้บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรชุมชน และประชาชนทั่วไป โดยใช้กลไกของกำนันผู้ใหญ่บ้าน และคณะกรรมการหมู่บ้านเป็นหลัก เพื่อให้สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าต่างๆในอำเภออย่างรวดเร็ว ปัญหาเก่าเรื้อรัง ก็เริ่มได้รับการแก้ไขเยียวยา เพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ในการพัฒนาที่ยั่งยืน ต่อจากนี้คือวิสัยทัศน์ของนายอำเภอชุติเดชมีจันทร์ และบทสรุปในการพัฒนาพื้นที่ ตลอดจนถึงการแก้ไขปัญหาต่างๆของอำเภอหนึ่งในประเทศไทย ที่มีพื้นที่ห่างไกล ธุรกันดาร และจำเป็นที่จะต้องได้รับการพัฒนาอย่างที่สุด